ทุเรียนแกะเป็นพู เริ่มต้นที่ราคา ห้า บาท เชื่อได้ว่าทุเรียนต้องเป็นผลไม้สุดโปรดของใครหลายๆคน แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างแพง ทำให้ไม่สามารถซื้อรับประทานกันได้ ล่าสุดที่แผงขายทุเรียนหน้าบ้าน ในหมู่บ้านบ่อฝ้าย เลยวัดบ่อฝ้ายมาประมาณ ห้าสิบ เมตร อยู่ฝั่งซ้ายมือเขตเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้พบกับนางสาวพจนาเกิดทอง อายุ สามสิบสี่ ปี แม่ค้าเสื้อผ้ามือสอง และเป็นอาสาสมัครกู้ภัย มูลนิธิสว่างหัวหิน หลังจากต้องว่างงานนานหลายเดือนเนื่องจากการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาดเอกชนหลายแห่งในอำเภอหัวหิน ไม่สามารถออกไปขายเสื้อผ้ามือสองได้ ต้องดิ้นรนหาอาชีพใหม่สร้างรายได้ให้ครอบครัว เพื่อผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ โดยดูข่าวในทีวีเห็นมีคนขายทุเรียนแกะพู ราคา ห้า บาท จึงคิดว่าน่าจะนำมาเป็นอาชีพได้ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูกาลทุเรียน และในหัวหินยังไม่มีใครทำแบบนี้ ถือเป็นเจ้าแรกของเมืองหัวหิน นางสาวพจนาเผยว่าตนจึงชักชวนพี่ชายและเพื่อนสนิท เดินทางไปเรียนวิธีการขายและเทคนิคการขายทุเรียนจากนายมนตรีผิวผ่อง ซึ่งกำลังดังเรื่องการขายทุเรียนราคาย่อมเยาสู้โควิดอยู่ในขณะนี้ ที่อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา และเอามาปรับใช้ให้ลงตัวกับสถานการณ์ช่วงนี้ ที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กันหมด บางคนมีรายได้น้อยลง หรือบางคนตกงานด้วยซ้ำ จึงเห็นใจผู้บริโภค อยากให้ชาวหัวหินได้กินของดีๆ ราคาไม่แพง เพราะปกติทุเรียนราคาทั่วไปตามท้องตลาด จะมีราคาสูงและขายกันแบบทั้งลูก การหาวิธีการขายแบบใหม่ แทนการขายแบบเป็นลูกชั่งกิโลอย่างเดียว มาใช้วิธีขายแยกเป็นพู ราคาเริ่มต้นที่ ห้า บาท น่าจะได้รับการตอบรับที่ดี จึงเปิดแผงขายทุเรียนหน้าบ้าน ในหมู่บ้านบ่อฝ้าย เลยวัดบ่อฝ้ายมาประมาณ ห้าสิบ เมตร เขตเทศบาลเมืองหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งปรากฏว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก มีลูกค้ามารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด บางคนก็เดินทางมาจากปราณบุรี สามร้อยยอดก็มี นอกจากมาซื้อมาอุดหนุนทุเรียนแล้ว ยังอยากมาดูว่าขายทุเรียนที่ ห้า บาทจริงหรือไม่ด้วยนางสาวพจนาเผยต่อว่า ตนนั้นจะเดินทางไปเลือกซื้อทุเรียนมาจากจังหวัดจันทบุรีด้วยตนเอง เพราะจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพทุกลูก ตอนนี้มีขายสามสายพันธุ์คือ หมอนทอง พวงมณี และนวลทองจันทร์ โดยทุเรียนที่นำมาแกะแบ่งพูขายส่วนใหญ่จะเป็น พวงมณี และนวลทองจันทร์ ส่วนหมอนทองลูกค้าจะนิยมซื้อเป็นลูก และแกะแบ่งขายเป็นพูแทบไม่ทัน จะเริ่มแกะทุเรียนกันตั้งแต่เช้า ช่วงไหนที่มีลูกค้าเยอะก็จะแจกบัตรคิว ไม่ต้องมารวมตัวกันหน้าร้าน และจะเพิ่มช่องทางพิเศษให้กับผู้สูงอายุและคนท้องให้ได้ซื้อก่อน รวมทั้งยังจัดโปรโมชั่น ลูกค้าคนแรกกินฟรี คนท้องกินฟรีด้วย ตนไม่ได้หวังผลกำไรมากมาย จะเน้นขายจำนวนมาก ขายหมดไว เพราะหากเราขายได้จำนวนมาก ก็จะมีกำไรมากเอง การที่ริเริ่มขายทุเรียนแบบแกะแบ่งขายเป็นพู ถือว่าเป็นการเพิ่มตัวเลือกให้ลูกค้า สะดวกมากขึ้น บางคนอาจจะมีเงินน้อย หรือบางคนแค่อยากลองชิมนิดๆหน่อยๆ ลูกค้าที่มาซื้อต่างก็ชื่นชอบ ติดตามมาซื้อจากทางเฟซบุ๊ก บางคนก็บอกว่าสามารถกำหนดได้ว่าจะซื้อทุเรียนได้ตามจำนวนคนที่บ้าน ของถูกมีจริง ไม่เคยเห็นร้านทุเรียนแบบนี้ หัวหินที่นี่ที่แรก มีเงินมากซื้อมาก มีเงินน้อยซื้อน้อย มีให้เลือกหลายแบบ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamstreet dot com